ดีค่ะ
อ่ะแล้วไม่ไม่กดอะเมย์วุ่นวาย
พี่ตีอย่าพูดเสียงดังหนูตกใจเหมือนพี่สาวหนู
เอาละ
มึงไม่รู้แล้วมึงกระเทย
อ่ะ เอายัง
พี่พี่สื่อทากันแดดกันยังครับ
ยังเลย
ยังยังเลยครับ
เขาถามว่าตายยัง
เอาละ
ทาหรือยัง
เอาละ ทาหรือยังครับ
เป็นอะไรเนี่ย อ่ะเป็นไงบ้างครับพี่จุน
ครับผมก็วันนี้จูนะครับก็อยู่ในงาน Supergoop นะครับผม SPF Party นะครับผมที่สยามเซ็นเตอร์นั่นเองครับผมก็วันนี้ก็มีแฟนๆมาต้อนรับอย่างน่ารักเลยนะครับผมก็มารอกันตั้งแต่เช้าก็เป็นบรรยากาศน่ารักเหมือนเดิม
ค่ะ อ่า อ่า อ่าส่วนตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลผิวยังไงปกป้องแสงแดดเพราะเมืองไทยก็ร้อนมาก
อืม โอ้ยจริงๆอย่างที่ผมพูดไปในงานเลยครับผม
อืม
ไม่มีแฟนไม่เป็นไรแต่ต้องมีกันแดดนะครับผมซึ่งใน
อืม
Supergoop นะครับก็มีกันแดด มากมายนะครับผมที่เราสามารถเลือกได้ตามสภาพผิวของเรานั่นเอง
อืม
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับตัวจูเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ถือว่าเหมือนแบบมันเป็นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตเลยจริงๆนะกันแดดก็คือถ้าเราไม่มีกันแดดเหมือนแบบเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าออกจากบ้าน
อ่า อ๋อ
อืม
เวอร์ยังเวอร์ยัง
ยังไม่ดู
ใช่เหมือนเราไม่ได้นอน
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวนี้ได้ทดลองใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
า
ครับจริงๆไม่ได้ใช่วันนี้นะจริงๆผมเป็นลูกค้าอยู่แล้วจริงๆเป็นลูกค้าอยู่แล้วจริงตอนแรกคือได้ใช้ตัว
อืมก่อนนะ เออ
Unseen ครับผมที่เป็น
อ่า
อ่า
คือมันจริงๆมันเป็นกันแดดที่ไวรัลที่ต่างประเทศแล้วผมก็เหมือนได้เห็นมาแล้วก็เลยใช้ตามอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อืม
จริงแบบใช้เอาจริงว่าใช้ก่อนที่แบบมันจะ popular ในไทย
อ่าอ่า
อ่
ด้วยใช่ก็
อ่า
า
เลยแบบเหมือนได้เป็นลูกค้าอยู่แล้วแล้วก็แบบได้มีโอกาสได้ตัวลองลองตัวอื่นๆที่เป็น texture อื่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราคิดว่ามันจำเป็นกับในชีวิตประจำวันไหมถ้าไม่ออกแดดก็คือตาย
อ๋อจริงๆคือมันจำเป็นครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาผิวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมัน
อายุเท่าไหร่ ดูเพิ่งไปเจอครั้งแรก เธอเป็นซีรีส์วายเหมือนกันเหรอ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะพูดได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมาจากแสงอาทิตย์ครับผมซึ่งถ้าเราไม่
ไม่หลัง ไม่จำซีรีส์วายขนาดนั้น
ไม่ save
ก็มาตามเลย
ผิวเราจากแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเกิดริ้วรอยเกิดจุดด่างดำฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยของตามวัยของเรานั่นเองครับผม
เอออ่ะ
ใช่เหมือนเหมือน
ฝากเลย
เอาฝากฝาก
มันจะเป็นอะไรที่ save คอลลาเจนในผิวเรานั่นเองใช่ด้วยอายุที่แบบมากขึ้นคอลลาเจนก็จะ
เออ มองมาทางเราด้วย
น้อยลงนะครับผมนี่พี่ๆหลายคนก็สะดุ้งอยู่นะตอนนี้
กระเทือนใจเลยอ่ะ
ก็มองมาซะอย่าง
ครับ ครับ
แต่
นี้
ผมก็
นี่มากกว่านะ
ใช่ตัว กันแดดก็จะเป็นตัวที่ save คอลลาเจนแล้วก็ทำให้ปัญหาผิวต่างๆไม่มาในวัยอันไม่
เออ
อัน
ควร
อ่
เอออันไปอัน
อ่าใช่
าอ่ะ
ไม่ควร
จุงฝาก
ใช่
จุงฝากเลยค่ะ
อีกทีเลยค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆที่นี่
อ่าครับผมตอนนี้นะครับผมงานอ่า Supergoop นะครับผม SPF Party นะครับก็มี สาม วันด้วยกันนะครับมีวันนี้นะครับผมก็สามารถยังมาได้อยู่นะครับหรือว่าพรุ่งนี้นะครับผมมีก็จะมีจุงกับดังมาร่วมงานด้วย
อ่า
แล้วก็มีวันถึง
อ๋อ
ยี่สิบสามเลยครับผมก็ฝากด้วยครับ Supergoop SPF Party ครับ
อ่า
อาซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็
วาระซ่อนเร้น
เอ่อตอนนี้ซีรีส์ on air ไป สอง ตอนแล้วครับผมจริงๆตอนนี้ก็เหมือนทำงานไปด้วยแล้วก็เร่งถ่ายไปด้วยครับผมมันก็เป็นจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกในชีวิตที่
อ่าฮะ
ถ่ายไปด้วยเออ on ไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีความกดดันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วจริงๆก็
ถ่ายไปด้วย อ่า
feedback ในเอ่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็ค่อนข้างโอเคเลยครับ
ทำไมคุณตีคนละเมียดละไมขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องแบบ on ไปถ่ายไป
อืม
พี่ตีเขายังไงบ้าง
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงด้วยแหละครับคือด้วยความที่เหมือนเหมือนช่วงนี้มันมีเอ่อมีงานที่แบบเหมือน
ซ้อนๆกัน
ซ้อนๆกันแล้วก็มี fan meet ต่างๆมี music con ที่ญี่ปุ่นมี fan meet มี fan day หลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเหมือนก็เลยแบบช่วงก่อนหน้านี้ก็ทำงานด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็มี
เออ เออ
fan meet อีกก็เลยแบบจัดตารางคิวแบบการถ่ายทำก็ค่อนข้างยากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็
จริงๆงานร่วมงานกับพี่ตีเป็นยังไงบ้าง
กับกับพี่ตีใช่ไหมครับ
ร่วมกับ
จริงๆ กับพี่ตีก็น่ารักครับผมจริงๆกับพี่ตีคือทำงานง่ายมากครับผมก็พี่ตีพี่บอลอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า อืม
อืม
อ่า
พวกเขาก็จะมาคุมกันอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่ายทำก็ ราบรื่นดีครับผมก็ตามเบรกเลยครับผมถ้าถ้าเบรกเสร็จ ถ้าเบรกบอกว่าสี่ทุ่มก็เสร็จสี่ทุ่ม
อ่า
ก็คือก็คือเก็บของกันเลยสี่
ใช่
เออ
ทุ่มปุ๊บ
ใช่ครับผม
เออ
เขาโหดไหมคะ
โหดไหมใช่ไหมครับ
อืม
ก็มันจะมันจริงๆถ่ายทำไม่โหดมากครับด้วยความที่แบบเหมือนบทบาทของเราก็ยังเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะไม่ได้โหดมากเราอาจจะไม่ได้ไกลตัวเรามากแต่มันจะโหดที่แบบการวางตารางงานมากกว่า
อ่า
อืมแต่สเปคเรื่องของเวลามาก
ยังไงยังไงเขาให้กี่วันหนึ่งกี่คิวเขาจะเอากี่คิว
วันหนึ่งกี่คิววันหนึ่งก็ต้องหนึ่งคิว
คือไม่คือต้องเก็บเยอะเลยไหมเก็บปุ๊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 บ
เออ
อ๋อก็จริงๆก็เหมือนก็แบ่งๆกันอาทิตย์แบบอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะสามวันอาทิตย์หนึ่งอาจจะสองวันอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรา
อ่า
ครับก็
happy ขนาดไหนกับการทำงานที่กับกองที่แบบมันตรงเวลามันทุกอย่างมันดูเป๊ะไปหมดทำให้การทำงานมันแบบ
อะไรนะอะไรยังไงนะครับยังไงนะครับ
มัน happy
<laughs> เรา happy
รู้สึกยังไง
ไหม
ขนาดไหน
บ้างว่ามันเออสี่ทุ่มปุ๊บทุกคนก็คือไล่กระเป๋าขึ้นรถกลับบ้านเลย
เออ การทำงานที่
อ๋อ ก็รู้สึกดีกับตัวเองครับที่ว่าอ่าเขาเซตมาแบบนี้เราสมมุติว่าถ้าเราทำงานเสร็จก่อนเวลาอะไรเงี้ยทีมงานก็จะได้กลับบ้านไวด้วยเราก็จะได้กลับบ้านไวเราจะมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นด้วยครับผมช่วงนี้จริงๆคือแต่ก่อนยังไม่เข้าใจในการที่แบบเฮ้ยถ้าเรามีเวลาว่างเราต้องนอนอะไรเงี้ยแต่ก่อนเหมือนด้วยความที่อ่ะเราเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ชอบออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเหมือนแบบช่วงนี้แบบพอทำงานติดๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อยากนอน
ถ้าแบบ ถ้ามีเวลาว่างแค่แบบครึ่งชั่วโมงก็คือเราสามารถหลับได้เลย
ต้องชื่นชมในทีมงานของเราด้วยหรือเปล่าที่ทำให้งานออกมาแบบเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะได้ได้ตามเวลา
ครับผมก็ก็ขอบคุณทีมงานครับถ้าไม่มีทีมงานก็คงแบบผลงานก็คงไม่ออกมาดีขนาด
อ่า
พี่ถามในมุมมองเรื่อง เอ็น ซี ของเรากับจุงจุงกับดังก็โอเคอยู่แล้วแต่พอมาเล่นกับพี่ตีคือพี่ตีเขาจะจริงจังแล้วก็จะมีหลายซีนหมายถึงหลายมุมบนโซฟาบนเตียงบนระเบียงนู่นนี่นั่นตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างกับ เอ็น ซี ของพี่ตี
เอ่อ เอ็น ซี เหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อหมายถึงแบบที่แบบฉากฉากแบบนี้ใช่ไหม
อะจูบกันอะเออ
อ๋อฉากจูบกันก็ปกตินะ
เห็นไหมพี่ก็วายไปมันจะไม่
เออยัง
ก็ก็แล้วแต่อารมณ์
ค่อย
อ่ะแล้วแต่อารมณ์อารมณ์ใครอารมณ์เราหรืออารมณ์ผู้กำกับ
<laughs> อารมณ์อารมณ์ตัวละครครับ
อ่า
อ๋อ
อ่ะ ก็
อ่า
คือตอนนี้ ขณะที่ถ่ายอยู่อะไรเงี้ยยัง
ขนาดที่
ขณะที่ถ่ายคือตอนนี้ยังเหมือนยังไม่ถึงคิวที่เป็น
อืม
ซีน เอ็น ซีขนาดนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี
เออ
ทำใจรอไว้ไหมคะกับฉาก
แต่
เอ็น ซี ต่างๆที่แฟนคาดหวังไว้
ก็ ก็ทำใจรอไหมจริงๆก็เตรียมตัวเตรียมใจอะไรอย่างเงี้ยแบบพร้อมที่จะถ่ายมากกว่าแต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากครับผมจริงๆก็
อ่า
เอ่อ
เนี่ยเหมือนเรากำลังเรา
แต่หน้าแต่หน้า
เออมันเรากำลังไปไม่ถูก
เรา เรากำลังเรากำลังคิดถึงบทที่มันจะต้องถ่าย
แต่หน้าจุง
เอ่อคือ ด้วยด้วยความที่อ่ะผมผมกับกับดังก็เหมือนไม่ได้เคยเล่นฉากอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็น
อืม
ก็อาจจะเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับพวกเราสองคนนะครับผม
เออแสดงแสดงว่าเราก็เตรียมใจไว้แล้วนอกจากคือก่อนหน้านี้แล้วแต่ดาวคือแค่หอมอย่างเดียวจุ๊บเลยแต่อันนี้คืออาจจะต้องมีมากกว่านั้นหรือเปล่า
ใช่ ครับ เอ่อก็ก็น่าจะมีมากกว่านั้นเดี๋ยวเพราะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจริงๆเพิ่งเพิ่ง
แอบ
เมื่อเช้านี้ครับผมในห้องแต่งหน้าเขาเพิ่งส่งบทมาให้เออครับ
อ่ะเป็นยังไงยังไงเดี๋ยว spoil พี่นิดนึงบทอ่ะ
อะไรนะครับ
ว่ามันจะมีแบบอย่างนั้นหรอ
เออ เขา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 ยัง
ก็ตามที่พี่บอกเลยก็มีแบบบนเตียงมีบนตา
เออ
อาจจะอาจจะอาจจะไม่มีระเบียง
เออ
เออ
อาจจะไม่มีระเบียงครับ
ลุ้นเซอร์ไพรส์หน้างานไหมเพราะผู้กำกับบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงขอแบบหนักกว่านี้หน่อยหน่อยกว่ากว่านี้หน่อยเงี้ยเออ
หรือเขาบอกว่าอ่ะบิวตามอารมณ์มันเลยจ้า
เออก็ก็ทำได้หมดครับ
อ่
อุ้ย
ใช่
า
ทำได้หมดก็
เดี๋ยวพี่ไปกำกับให้
คือด้วย เอ่อหน้าที่นักแสดงก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรผู้กำกับเขาอยากได้แบบไหนเราก็ต้องเล่นตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเขาถ้าเราเล่นน้อยไปเขาก็ให้เพิ่มก็เราก็สามารถเพิ่มได้
<laughs> อ่า อ่า อืม
อันอันนี้เป็นการร่วมงานกับผู้กำกับนอกค่ายครั้งแรกของจุงกับดังมาหรือว่า
จริงๆก็จริงๆเรื่องและและดาวก็ร่วมกับพี่นิวอรุณ
อ๋อพี่นิว
ใช่ก็ถือว่าเป็นนอกค่าย
อ่า
อ่า
ให้ spoil ดิหลังจากนี้ไปมันจะเข้มข้นมากแค่ไหน
เอ่อหลังจากนี้จะเข้มข้นมากแค่ไหนใช่ไหมครับก็ มันก็จะเข้มข้นเรื่อยๆตามแบบ อี พี เลยครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นระดับ อี พี เลยอย่างเช่นแบบ อี พี สองก็เลเวลสอง อี พี สามก็เลเวลสาม
อุ้ยพี่ใหญ่ถึง
เอ้ยแต่เลเวลแต่แต่ อี พี สี่น่าจะเลเวลแปดไปเลยกระโดดไปเลย
อุ้ยถ้างี้ถ้าอี พี สิบนี่ก็คือไอ้นี่เลยนะ
อ่ะอ่ะครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วนะลูก
กระโดดข้ามเลเวลไปเลยเหรอ
อาจอาจจะมีอาจจะมีกระโดดข้ามบ้างอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเออเอ้ยมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็แต่จริงๆก็ผมก็ถามถามแบบเอ้ยพี่ตอนนี้แบบตัดต่อช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พี่บอยก็บอกว่าเฮ้ย
<laughs>
อี พี หน้าๆเนี่ยไม่ไม่นานมากหรอกประมาณสองอาทิตย์ก็โหสมองไหลเต็มพื้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มันก็จะมีพี่ๆทีมงานในกองที่เขาก็แบบมีความเป็นมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นสาววายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบกรี๊ดกันหน้ามอ
อื ม อืม
นี่ก็จิกกันไปอย่างนี้จิกหมอนกันไปอ่ะพี่ถามนี่อีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นพี่เห็นมีในทวิตเตอร์ว่ามีแฟนคลับบางกลุ่ม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ครับ
ที่ไปตามหาไปตามเราที่กองตรงนี้มันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับเหมือนถ้าเล่าเหตุการณ์อ่ะง่ายๆเลยก็คือเหมือนแบบเราอ่ะกำลังเปลี่ยนชุดกันอยู่ในห้องห้องแต่งตัวครับผมแล้วเหมือนแบบเหมือนเราด้วยความที่คือเราไม่ชอบเข้าเต็นท์
อ่า
อ่าด้วยความที่เราอ่าเรา
อ่า
สายชิลวะ
อ่าเราใส่ชุดแล้วก็ถอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเหมือนประตูมันเป็นประตูกระจกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ทีมงานบอกว่าเฮ้ยจุงจุงเข้าไปข้างในอ่าเอ้ยเขาเตือนดังก่อนเพราะว่าดังก็ถอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs>
อ่า
ก็เตือนดังก่อนให้ดังเข้าไปข้างในแล้วก็ถามเอ้ยเอาทำไมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนแบบเขาบอกว่ามันมีคนชะโงกมาดูอะไรอย่างงี้ ด้วยความที่ผมว่าใครชะโงกมาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ๋อ
เราก็อยากรู้อยากเห็นเนาะแบบเหมือนเราแบบใครวะเขาจะแบบกล้าเข้ามามาขนาดนี้เลยเหรออะไร
เออ
ในกอง
อย่างเงี้ย
เออ
เลยเหรอ
ใช่จะเข้ามาคือถ้าเข้ามาในกองอะไม่เป็นไรคือแบบเขาจะอยู่ดูไกลๆอยู่ดูห่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่มาอยู่บริเวณที่เราแบบเปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้า
อ่าอันนั้นก็เลยแอบเอ๊ะยังไงนะอะไรก็เลยเดินอ้อมไปไกลๆไม่คืออ่ะสมมติมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาสมมติเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
สำรวจลงพื้นที่ด้วยตัวเองเลยเหรอ อืม
เออ
แล้วผมอะก็เลยเดินอ้อมไปอย่างนี้แล้วไปอยู่ตรงนี้เพื่อมาดูตรงนี้
เพื่อจะดู ว่าเขาเป็นใคร
ว่าเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบได้มีอ่ะก็มีถ่ายวิดีโออะไรอย่างงี้ต่างๆนานาว่าแบบ
เออ
ถ่ายวิดีโอเรา
ผมผมถ่ายครับผมถ่าย
ดู
อ๋อ
ผมถ่ายว่า
พฤติกรรมเขาใช่ไหมว่าเขา
ไม่ผมเดินผมดูถ่ายว่าแบบใครไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแบบมีคนสามคนที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเหมือนกันครับผมก็เหมือนเขาก็มาเดิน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 ตอนแรกเขาเดินคนเดียวก่อนเดินเดินเดินแล้วก็มามองมองเสร็จแล้วก็มีเพื่อนสองคนเขาเดินตามมาแล้วก็มอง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 ชะโงกชะโงกแล้วก็เดินออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าถ้าดูในคลิปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม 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 และเหตุการณ์ในครั้งนี้คือทางผู้ใหญ่หรือทางกองได้มีเข้าไปตักเตือนเขาปะ
มาตรการยังไงในการดูแลอย่างเงี้ย
ในการใช่ไหมครับ
เออที่จะป้องกันเขาเข้าคนเข้ามา
ก็ทีมงานก็คือก็ถือว่าแบบรบกวนออกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอารมณ์แบบเขาก็จะแบบเรียนเชิญเขาเรียกใช้คำว่าเรียนเชิญแล้วกันเรียนเชิญออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืมเรา
แล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเราไปไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไง
ผมก็ ด้วยความที่พวกผมจุงกับดังก็ ลงตลอดว่าเอ้ยวันนี้มากองถ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยผมซึ่ง
อืม
location กองถ่ายก็ใครๆก็เลยคนน่าจะรู้ว่ามันเป็นมหาลัย
อืม
อ่า
ชื่อดัง
อ่า
ใช่
อืม
ก็เลยนั่นนั่นแหละครับก็เลยสามารถตามมาได้อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็คือเป็นเป็นแฟนคลับที่เราคุ้นหน้าอยู่แล้วไหมคะหรือว่ายังไง หรือ
เอ่อไม่อันนี้ไม่ครับอันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืม
แต่ก็คงเป็นแฟนคลับเราแหละถึงตามมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็คงเป็นอย่างนั้นครับไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ เรา
ก็แอบ
คือ
ได้มีโอกาสเข้าไปเตือนเขาด้วยตัวเองไหมคะ
ไม่ครับไม่มีเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่
เออ
มันเหมือนแบบ เหมือนเราทำงานเราแบบเรา
อืม
เออ
ไปแบบอยู่ในหน้าเซตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาบอกเอ้ยมีคนมานะอะไรอย่างเงี้ย
กังวลไหมว่าจะมีภาพหรือว่าอะไร
ก็เลย
อะไรหลุดไปไหม
ของเราหลุดไปที่ไม่เหมาะสมอย่างเงี้ย
เออก็จริงๆไม่ได้กังวลอาจจะเอาพูดเอาเอาพูดตรงๆนะแค่
เออ ว่าเราค่อนข้าง safe ป่ะเลย
ครับจริงๆถ้าถ้ากังวลอ่ะไม่ได้ไม่ได้กังวลเรื่องตัวเองอะไรอย่างนี้เพราะว่าก็หลังจากนี้ก็จะ
อืม
save ตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมในการที่อาจสมมติว่าถ้าถอดเสื้อก็อาจจะเข้าเต็นท์
อืม
ครับผมแต่แบบกังวลในเรื่องของแบบเหมือน การสะดวกในการทำงานของทุกคนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าคนใน
อ๋อ
อืม
กองเขาต้องมาแบ่ง สมาธิกับการที่แบบจะไปไล่คนออกจากกองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกไหมกับการที่เราโดนแบบว่าโดนใกล้ชิดขนาดนี้
ลุกล้ำแบบเนี้ยเออ
ถ้าใกล้ชิดขนาดก็ครั้งแรกครับแต่ถ้าเป็น
อืม
แบบเหมือนมันก็จะมีบ้างที่แบบเหมือนสถานที่ต่างๆที่เราไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยเราบังเอิญเจอเราแบบหรือว่าแบบมีคนที่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยจุงแล้วก็ยืนดูต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรถ่ายอะไรอ๋อเราบอกเราก็เลยอ๋อเดินดูดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
พอเราไปสำรวจตัวเองเรามองเรามองอันนี้ว่ามันเหมือนเป็นการคุกคามไหมคะ
ที่คุกคามไหมใช่ไหมครับ
เออเพราะว่าแอบส่องเรา
เออ
อืมแอบส่องเราไหมก็ ผมว่าไม่ได้ก็ไม่เชิงคำว่าแบบคุกคามแบบขนาดนั้นแต่แค่อาจจะไม่เหมาะสมในณตอนนั้นแหละอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะสมใช่ใช่
อืม อืม จูอยากจะเตือนอะไรกับคนเหล่านี้บ้างคะกับ
ครับ
พฤติกรรม
ก็แค่แค่เรากวนให้แบบถ้าสมมติว่าถ้าเราอยากเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือจุงจุงกับดังอะไรเงี้ยเขาก็มีงานแบบมีงานเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมใครที่แบบอยากเจอเราก็สามารถมาเจอกันได้หน้างานครับผม
อืม
อืมก็น่าจะสะดวกกว่ามากๆครับผมก็รบกวนทุกคนเลยครับ
โอเคมีอะไรอีกไหม
โอเค
โอเคค่ะเปิดปุ๊บรหัสหนีปุ๊บ